สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยวทำงานนะครับ ลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ รุ่นนี้เป็นเลนส์กระจกนะฮะ ครับผมชวนชมนะครับในส่วนของ Honda Accord นะครับ Honda ปลาวาฬนะครับ รถปี 2003 เครื่อง 2.4 auto Airbag ABS นะครับ ถ้าใครสนใจมาชมดูนะครับ ว่าจะสวยถูกใจถูกตาหรือเปล่านะครับ รถคันนี้อยู่สายไหมนะครับ เปิดไว้ที่ราคา 119,000 บาทนะครับ ถ้าใครชอบก็ไปทดลองขับไปเจรจาดูนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ คันนี้ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ ถ้าใครสนใจไปทดลองขับดูได้เลย ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับพี่น้องสมาชิกที่ชอบ Honda นะครับ ตัวนี้เป็นปลาวาฬนะครับ เราจะรู้จักกันในชื่อนี้นะฮะ ก็ถ้าใครหาอยู่นะครับ เป็นเครื่อง 2.4 นะครับ VTEC เอาเป็นว่าถ้าชอบต้องไปทดลองขับนะครับ ราคาแบบนี้นานๆจะเจอทีนะครับ จากดูด้วยตานะครับ ตอนนี้ก็สวยงามพร้อมใช้ มาดูนะครับ ภายในตัวนี้เป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันแล้วเซ็นทรัลล็อคด้วยนะครับ ถ้าฝากไว้ก็คือต้องไปชมแล้วครับ ไปทดลองขับสำหรับคนที่ชอบและงบพร้อมนะครับ นานๆจะเจอราคานี้นะครับ อย่างที่แจ้งไป ก็ศึกษาหาความรู้ได้ในส่วนของ แอคคอร์ด Club Thailand นะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ เราก็จะได้รู้ข้อดีข้อด้อยข้อเด่นของรุ่นนี้นะครับ จะได้ศึกษาควบคู่ไปด้วยนะครับ ถ้าใครชอบเวลาที่ได้รถมาใช้ก็จะได้ดูแลมันได้อย่างดีนะครับ เวลามันมีปัญหาจุกจิก เราก็จะได้เบาใจนะครับ เพราะว่ารู้ว่าใครซ่อมให้เราได้ที่ไหนเก่ง อู่ตรงไหนมีนะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องซ่อมเองทุกอย่างนะครับ ก็แค่รู้ไว้ว่า ที่ไหนเขามีช่างที่จะสามารถช่วยเราได้ในราคาที่ย่อมเยานะครับ ในเมื่อเรามาทางรถมือสองเราก็ต้องมีความรู้ไว้นิดหน่อยนะครับ ภายในเป็นสีเบจนะครับ เบาะหนังลายไม้นะครับ สวยงามสะอาดตานะครับหรูหราตามสไตล์ของ แอคคอร์ด นั่นเองนะครับ ก็หน้าเดิมซ้ายเดิมหลังเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใด ถ้าใครชอบพาเพื่อนพาช่างไปพิสูจน์ดูนะครับ แล้วก็เจรจา ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับช่องนี้หวังว่าจะทำให้พี่น้องได้เข้าถึงรถสวยๆแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ สามารถจับต้องได้แล้วก็ซื้อเอาไปใช้งานกันนะครับ ครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ก็ฝากไว้เลยนะครับ คันนี้อยู่สายไหมนะครับ ไปเจรจาต่อรองพูดคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็พาเพื่อนพาช่างไปด้วยนะครับ เราก็จะได้นำรถกลับมาใช้ได้อย่างสบายใจ ไม่จุกจิกไม่มีปัญหาที่หลังนะครับขอบ